อืม ผิดเอ็ด ถูกหนึ่งผิดสามอันไหนมั่นใจโอ้โห อะไรยัง เอ็ดถูกสอง เฮ้ยถูก ศูนย์
ผิดสี่เลยเหรอ
ใช่
อ่ะอย่างเงี้ยถูกสองไหม
ถูกศูนย์
ศูนย์เหรอ อ้าวอ่า
แล้วก็นี่ต้องอยู่นี่แล้วก็นี่ต้องอยู่ สวัสดีครับทุกคน
กติกาคือ
กติกาคือ
มันจะมีของทั้งหมดสี่คู่ใช่ไหม
ใช่มันก็ ก็บอกใน part หนึ่งไปแล้ว
ก็พอบอกใหม่ก็ได้มันจะมีของทั้งหมดสี่คู่ใช่ไหมแล้วเราต้อง match ข้างบนกับข้างล่างให้มันตรงกันใช่ไหม ถ้าเราตรงกันได้เราจะได้ของรางวัล อ่ะให้ก๊อตก่อนแล้วเดี๋ยวสลับพ่อนะโอเคไหม
โอเคครับ
อันนี้สลับ
สลับเรียบร้อยอ่ะ ได้ครั้งเดียวนะถ้ามามี่บอกผิดก็เป็น daddy turn เลยนะอ่ะมา อืม ผิดเอ็ด ถูกหนึ่งผิดสาม
อ่ะ
เออ เอ็ดผิด ถูกหนึ่งเหมือนกัน
ก็เลย
อันไหนมั่นใจโอ้โห อะไรยัง เอ็ดถูกสอง เฮ้ย
อ้าวถูกสองด้วย
ถูกสอ
อ้าวถูกสองเอาลองอีกดิ
ง เอายังเอ็ดถูกหนึ่ง
เอาเลย เฮ้ย
ตาใครก่อน
ตาพ่อก่อน
อ่ะให้พ่อก่อน
อ่าเขาก่อนนะ อ่ะ
ผิดไม่มีอะไรถูกเลย
โอ้โห
ตาแม่
อ่ะถูก
ไม่มีอะไรถูกเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เคยถูกเหรอ
แอนหมดเลย
เออ
ถูกศูนย์
อ่ะ
ก็ยังไม่ถูกอีกเหรอ แต่มันไม่นะ
ไม่ถูกอีกเหรอ
ผิดสี่ศูนย์
อืม
โอเคไหม ถูกสอง
จริงดิ
ถูกสองผิดสอง
เอ้า
งั้นแม่รู้แล้วนะเนี่ย เอ้ยถูกแล้ว
เริ่มก่อน
ครับ
อ่ะตอนเริ่มไป ถูกหนึ่ง
ถูกหนึ่ง
ถูกหนึ่งผิดสาม
แม่ว่านะ น
คงมาสองเด้มาจริง
ี่ แม่ถูกหมดเลยแน่ๆ ถูกไหม อุ้ย อ่ะก็ เอ็ดถูก หนึ่ง ตามพ่อตามพ่อ ถูก ศูนย์
ผิดสี่เลยเหรอ
ใช่
นี่ สไปเดอร์แมนต้องอยู่นี่แล้วก็นี่ต้องอยู่นี่แล้วก็นี่ต้องอยู่
เออ
ถูกหมดเลย
อ่ะให้ใครเริ่มก่อน
แม่ เอ๊ะ
ผิดไปเลยเหรอโอ้
อ่ะนี่ถูกกี่อ่ะถูกไหม
ถูกสอง
ว้า
อื
วสอง
ม
ยัง หมดเลยไหม
ถูกหนึ่ง
ถูกหนึ่ง
เมื่อกี้อันนี้ถูกสองใช่ไหม อย่างนี้ถูกสอง
เออ นั่นถูกสอง
อ้าว
Man, that is the one correct.
อ้าว
ก็
อะไรอ่ะ
ถูกสอง
เดาไม่ถูกเลยตอนเนี้ย
เออ มีเท่าไหร่
ถูกหนึ่ง
ไอ้นี่มันต้องถูกใช่ไหม
I'm John Cena.
ถามเลย
I'm John. I'm doing the Rock Johnson.
ถูกหมดใช่ไหม
ถูกหนึ่ง
โอ้แสดงว่านี่มันผิดแน่เลย
อ่ะอย่างนี้
ถูกสอง Aha! Use your Einstein power, guys. ถูกหนึ่ง
ถูกหนึ่งใช่ไหม
สอง I will not crack,
เหมือนเดิม
not crack.
อ่ะ เอ้ยอันนี้เราเคยเรียนไว้ยัง
คือแล้ว
ถูกแล้ว
เคยแล้วด้วยเหรอ
แล้วนี่ถูกเท่าไหร่ ไอเนี่ยต้องถูกใช่ไหม
เออ
มามี่ทำแบบนี้แล้วหรือยัง
ก็เหมือนทำไปแล้วนะ
You really think that is correct? ถูกหนึ่ง
อ่ะอย่างเงี้ยถูกสองไหม
ถูกศูนย์
ศูนย์เหรอ อ้าวแปลว่านี่ผิด
แสดงว่าโปสเตอร์ต้องมานี่
ถูกสอง
ถูกสองใช่ไหม
ใช่
ถูกสองอ่ะอย่างนี้
โอ้ แม่เริ่มกันนะ
เฮ้ย
อะไร
ผิดหมด
ไปหมดเลยนะว่าแม่ถูกใช่อ่ะมา
ผิดหมด
ลูกแม่แท้ๆเลยมา ผิดหมดใช่ไหม ผิดหมดอีกแล้วนะ
เสร็จแล้ว
ผิดหมดอยู่ดี
เอาทีละสองก่อนละกันมามี่ อ่ะ
บ๊ายบาย
ถูกหนึ่งแล้วก็ถูกหนึ่งแล้ว
บ๊ายบาย โอบัก
อ่ะมาเมื่อตะกี้ถูกหนึ่งละ
ถูกถูก
อ่ะถูกสอง
นาดแม่รู้แล้ว นี่นี่
ได้ถูกต้อง
เพราะว่า
ใช่เป็นเพราะว่าก๊อตไงถ้าแม่ไม่ได้ข้อมูลจากก๊อตแม่ก็ไม่ถูกใช่ไหมเยี่ยมมาก
โอเคครับบ๊ายบาย
อ่า โอเค ลงลงล่างลงล่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อนครับบ๊ายบายใจเจียนเจียนเจียนจากดูเดียวส่งครับแล้ว แล้วเดี๋ยวดูอีกรอบแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ